เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับก็อาจจะมีเสียงเป็นเปลี่ยนไปหน่อยเพราะว่าใช้โทรศัพท์อัดด้วยเนาะคือแบบอยู่นอกสถานที่ด้วยนะครับเนาะก็น่าจะมีเสียงที่อาจจะไม่เหมือนเดิมนี่นะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเคนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นเกมที่ไม่ใช้เน็ตแต่ว่าเป็นเกมแนว Horror หรือว่าแนวสยองขวัญนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบแนวนี้อยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็สำหรับใครที่อยากขอเกมนะครับก็สามารถขอมาได้ในทุกคลิปเลยทีเดียวขอมาได้ในคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยทีเดียวนะก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นเกมแนวสยองขวัญแบบไหนนะครับผมโอเคไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยโอเคเกมแรกนะครับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Urban Legends Survival นั่นเองนะครับ Urban Legends Survival เนี่ยจะเป็นเกมที่เนื้อเรื่องเนี่ยจะแบบประมาณว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกแห่งความฝันนั่นเองนะครับเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้นะครับในโลกแห่งความฝันเนี่ยก็จะมีพวกปีศาจหรือว่าผีนะครับให้เราหนีนะครับคือเราเนี่ยจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยค้นหา Fortress นะครับจนเจอแล้วเราเนี่ยจะได้กลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็มีกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะสำหรับเครื่องที่มือถือสเปคต่ำเนี่ยผมว่าก็อาจจะกระตุกอยู่บ้างนั่นเองครับเพราะว่ากราฟิกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะมุมมองบุคคลที่สามด้วยนะสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเนี่ยก็ไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ในตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวออกคล้ายๆ Open World ด้วยนะต้องไปลองเล่นดูแล้วกันนะโอเค โอเคเราก็มาอยู่ที่เกมที่สองกันแล้วนะครับก็เป็นเกมนี้นะเกมที่มีชื่อว่า Horror Clone นั่นเองนะครับ Horror Clone เนี่ยจะเป็นเกมเนื้อเรื่องประมาณว่าให้เราเนี่ยโดนจับมาโดยตัวตลกนี่นะฮะคือจับมาไว้ที่อยู่ในบ้านนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องพยายามหาทางออกไปให้ได้นั่นเองนะครับในบ้านของตัวตลกเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเลยนะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายาม แก้ไขปริศนาด้วยนะครับแล้วก็พยายามผ่านออกไปให้ได้นี่นะครับในการเอาชีวิตรอดต่างๆนะครับเราก็ต้องแก้ไขปริศนาด้วยแล้วก็ช่วยคนที่เราเจอไปด้วยนั่นเองนะครับคือจะมีพวก เอ็น พี ซี ที่โดนจับมาด้วยนั่นเองนะครับคือค่อนข้างจะมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะสำหรับเกมนี้แล้วเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับคือห้ามพลาดเลยทีเดียวนะก็ต้องมาลองเล่นดูแล้วกันนะครับเนาะ เกมที่สามนะครับ เกมที่สามเนี่ยก็เป็นเกมแนวคล้ายๆกันกับเกมที่สองเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องตรงที่ว่าเราเนี่ยจะตื่นมาในบ้านหลังนึงที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาแปลกๆที่อยู่เต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับ คือเราเนี่ยพยายามเอาชีวิตรอดออกจากบ้านนี้ไปให้ได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องไปเล่นดูแล้วกันว่าจะสนุกแค่ไหนสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกมากๆ แต่ว่าก็จะมีความระทึกอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับ ก็ต้องไปลองเล่นดูนะสำหรับใครที่หาเกมแปลกๆใหม่ๆหรือว่าเกมแนวสยองขวัญที่ไม่ต่างจากเพื่อนนะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับเนาะ เราก็มาอยู่ที่เกมที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมที่สี่เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Death Park นั่นเอง Death Park เนี่ยจะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราเนี่ยจะอยู่ในสวนสนุกนะครับแห่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าสวนสนุกแห่งนั้นนะครับจะเป็นพื้นที่แห่งโรงพยาบาลเก่าด้วยในเป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในใต้ดินนั่นเองนะครับ คือค่อนข้างจะมีความน่ากลัวอยู่แล้วนะครับเนาะในตัวเกมนี้นะครับก็จะมีกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมาก แล้วก็มีแผนที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลย คือมีเจ็ดสถานที่ให้เราสำรวจเลยก็ว่าได้นั่นเองนะ แล้วก็ในการสำรวจต่างๆ เราก็ต้องแก้แก้ไขปริศนาไปด้วยนะครับ เพื่อปลดล็อกด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะ คือใครที่อยากจะเล่นอยู่แล้วนะครับ คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีตอนจบที่มีหลายตอนมากๆเลยนะ คือไปลองเล่นดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้เนาะ เราก็มาอยู่ที่ครึ่งทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครึ่งทางของเราในวันนี้ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Boris and the Dark Survival นั่นเองนะครับ Boris and the Dark Survival เนี่ยเราเนี่ยจะรับบทเป็น Boris นั่นเองนะครับ ที่เราเนี่ยจะไปตามหาสตูดิโอการ์ตูนนะครับที่ถูกทิ้งร้างนะครับ คือเราจะไปตามหาสตูดิโอเพื่อไปเอาอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ในการตามล่าหาสตูดิโอเนี่ยคือเราเนี่ยก็จะเจออุปสรรคมากมายนะครับ ก็จะก็จะมีนะครับอสูรปลาหมึกที่ชั่วร้ายนะครับ สะกดรอยตามเราอยู่นะครับ เราระวังเขาไว้ให้ดีนะครับ คือการระวังของเกมนี้นะครับก็จะมีเสียงหัวใจเต้นนั่นเองนะครับ คือเราเนี่ยจะรู้อยู่นั่นเองนะครับ ถ้าเราเล่นนะครับ เราก็จะอาจจะสังเกตได้นะคือจะมีเสียงหัวใจเต้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างนึงของเกมนี้นะครับก็คือการที่เราต้องแก้ไขปริศนาไปด้วยนั่นเอง คือต้องการแก้ไขปริศนาต้องการฟังต้องการหาของไปด้วยเพื่อจะไปหาค้นหาห้องสตูดิโอให้ได้นี่นั่นเองนะครับเนาะก็ต้องมาลองเล่นดูนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะสำหรับใครที่ไม่มีตังค์หรืออะไรยังไงก็รอมันลดก่อนก็ได้นั่นเองนะครับเนาะ โอเค เราก็มาอยู่ที่เกมที่ หก กันแล้วนะครับ ใครที่ชอบเล่นเกมแนว story เนื้อเรื่องบวกผสมเกมแนวสยองขวัญอยู่แล้วนะครับ ก็คือห้ามพลาดเกมนี้ เกมนี้นะก็จะมีชื่อว่า Forgotten Memory นั่นเองนะครับ Forgotten Memory เนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมี story เนื้อเรื่องที่น่าเล่นมากๆ คือ เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะประมาณว่าเราเนี่ยจะไปตามหาเด็กสาวนะครับที่โดนจับไปในสถานที่แปลกๆนะครับในสถานที่แปลกๆนั้นคือคือจะมีความน่ากลัวมากๆเลยทีเดียว ความระทึกอยู่ในตัวอยู่แล้วกราฟิกในตัวเกมของเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพสวย แล้วก็มีภาพที่ค่อนข้างจะกินสเปคเนี่ยสำหรับใครที่เอาไปเล่นเนี่ยคิดให้ดีก่อนนะสำหรับมือถือสเปคต่ำนั่นเอง แล้วก็มุมมองการเล่นของเกมนี้จะเป็นมุมมองการเล่นมุมมองบุคคลที่ สาม นั่นเองนะครับก็ต้องไปลองเล่นดูนะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็มีความสยองอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะคือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะแบบระทึกมากๆนะสำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลดเล่นได้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้เนาะ อ่ะเราก็มาอยู่ที่เกมที่ เจ็ด นะครับ เกมที่ เจ็ด ของเราในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Ice Cream ทรี นั่นเองนะครับ Ice Cream ทรี เนี่ยจะเป็นเกมภาคต่อเป็นเกมภาคที่ สาม แล้วนะสำหรับเกม Ice Cream นั่นเองใครที่หาเกมภาคก่อนเล่นอยู่เนี่ยคือสามารถไปลองเล่นกันได้นะตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับเนื้อเรื่องของเกมนี้นะก็จะประมาณว่านะครับคนที่มาขายไอศครีมนะครับเขามาลักพาตัวเพื่อนบ้านของเรานะครับในหมู่บ้านนั่นเองแล้วเราเนี่ยเมื่อเราเห็นนะครับเราก็ต้องไปค้นหาเพื่อนๆหรือว่าไปช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับการช่วยเพื่อนต่างๆนะครับเราก็จะเจอคนขายไอศครีมที่จ้องจะจับเราอยู่นั่นเองนะครับเนาะเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับกราฟิกในตัวเกมนะครับก็จะมีความ แบบ dark ๆหน่อยนั่นเองนะครับมีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยอยู่นั่นเองนะแล้วก็ ด่านในตัวเกมนี้ก็มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะสำหรับเกมนี้นะครับเนาะ เราก็มาอยู่ที่เกมที่ แปด กันแล้วนะครับ เกมที่ แปด ก็จะมีชื่อว่า Endless Nightmare นั่นเองนะครับ Endless Nightmare เนี่ยก็จะมี story ประมาณว่านะครับเราเนี่ยจะรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ภรรยาของเราและลูกสาวของเราเนี่ยถูกสังหาร คือถูกสังหารในบ้านของเราด้วยนะ คือเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับ คือไม่ spoil ต่อนะเพราะว่ามันจะเป็นการ การแบบว่า spoil มากเกินไปเดี๋ยวทุกคนน่าจะรู้นะครับ ก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ในตัวเกมนี้นะครับจะมีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ แล้วก็แต่ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นภาพออก dark ๆหน่อยนะคือต้องไปลองเล่นดูแล้วกันนะ แล้วก็ ในตัวเกมก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะสำหรับเกมนี้ก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่ที่เกมรองสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมรองสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่าโคริน่านะครับเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยก็จะก็จะมีประวัติว่าอเล็กเนี่ยก็เราเนี่ยจะตื่นขึ้นมาในบ้านของยายนั่นเองนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วเราไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยหายไปไหนตัวของเราเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆไปจากเดิมนั่นเองนะครับเราก็หาทางออกจากบ้านยายให้ได้เลยนะครับในการออกจากบ้านในครั้งนี้นะครับมันก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกปีศาจหรือว่าผีอะไรต่างๆที่คอยขัดขวางเราเนี่ยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับจะมีข้อเสียก็คือเป็นเกมเสียตังค์นะฮะก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปลองเล่นนะครับก็ต้องมาลองเล่นกันดูมุมมองภาพในเกมนี้จะเป็นเกมมุมมองบุคคลที่สามแล้วก็จะมีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับไปลองเล่นกันดูด้วยกันนะสำหรับเกมนี้ โอเคนะครับก็เราก็มาอยู่ที่เกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยถ้า ไม่ได้ดูเกมสุดท้ายเนี่ยคือพลาดมากๆนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The School White Day นั่นเองนะครับ The School White Day จะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่มี story เนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะดีมากๆเพราะเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี เลยทีเดียวนะครับเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะประมาณว่าเราเนี่ยอยู่ในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวที่เต็มไปด้วยตำนานลึกลับความน่ากลัวอะไรต่างๆนั่นเองนะครับเราก็ต้องแก้ไขปริศนาค้นหาความจริงไปให้ได้นั่นเองนะครับก็ในตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีกราฟิกที่ค่อนข้างสวยแล้วก็ story เนื้อเรื่องค่อนข้างจะดีมากๆนะครับต้องมาลองเล่นดูด้วยกันนะครับโอเคนะสำหรับเกมนี้ก็ไปลองโหลดเล่นดูด้วยกันนะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเสียตังค์นะครับที่ค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะสำหรับใครที่จะไปเล่นเนี่ยก็ เช็คเงินก่อนนะ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว Horror หรือว่าแนวสยองขวัญนะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้โหลดเกมไปเล่นแล้วกันนะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะการเล่นเกมหรือว่าเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนั่นเองนะครับเนาะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม